สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการตัดซอยผมยาวนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานการเรียนตัดผมมาก่อน ก็สามารถที่จะดูแล้วฝึกหัดปฏิบัติตามได้ ขอเพียงท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจเท่านั้นนะครับ จุดที่1จะแบ่งผมบริเวณตรงกลางศีรษะ ผมบริเวณตรงนี้ เราจะออกแบบตัดซอยให้เกิดความทุย ต่อไปแบ่งด้านขวา สังเกตการจับหวีนะครับ ตีวงโค้งมา ใช้หวีบริเวณด้านที่มีขอเกี่ยว มือซ้ายจับผมเอาไว้ ผมช่วงล่างเราจะปล่อยไว้ ที่ความหนาประมาณ2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้ว เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งผมให้ดีให้เรียบร้อย เมื่อเราแบ่งผมได้ดีแล้ว มือซ้ายบิดผมเป็นเกลียว ให้เห็นทั้งหมดนะลูกให้เห็นทั้งหมดนะ บิดเป็นเกลียวนะครับให้พันเข้าไป ที่จุดกึ่งกลางของผม นำกิ๊บมาทำการติดเอาไว้ ตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้ จุดต่อไปผมจะทำการแบ่งผมบริเวณตรงหน้าผาก หนาล็อกละประมาณ1นิ้ว การแบ่งผมจุดที่2จะแบ่งผมบริเวณตรงกลางด้านหน้าผาก หนาประมาณ1นิ้ว ต่อไปจุดที่3จับผมบิดเหมือนเดิม บิดไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ บิดให้ผมเป็นขอดกันที่บริเวณ โคนผมนั่นเอง ให้เป็นก้นหอย เอาปลายผมเนี่ยมาอยู่ที่โคนผมที่เราแบ่งเอาไว้ เสร็จแล้วนำกิ๊บมาติดไว้ที่โคนผมเหมือนเดิม เราก็จะเห็นแนวที่แบ่งแล้ว ขั้นตอนการแบ่งผมก่อนทำการตัดซอยเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมบางช่อสวยบางช่อไม่สวยนะครับเราจะทำให้สวยทั้งหมดเลยก็ได้ เราแบ่ง ละเอียดนะครับหรือจะให้เร็วมากขึ้นกว่านี้เนี่ยเราก็แบ่ง จาก1นิ้วกลายเป็น2นิ้วจำนวนช่อก็จะลดลงตามหมายถึงว่าช่อที่เราแบ่งเก็บผมเอาไว้เนี่ยจะลดตาม เราก็จะแบ่งผมแบบนี้ทั้งหมดเลย จุดเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มต้นตัดที่บริเวณตรงกลางตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ปล่อยกิ๊บลงมา นี่คือจุดที่1ทั้งหมดเลย ใช้วิธีการกำเอานะฮะ หวีผมให้เรียบตึงทั้งหมดเลย แล้วองศาการดึงผมให้อยู่บริเวณตรงกลางของวงกลม ให้อยู่ตรงกลางถ้าเรานับองศาจะอยู่ระหว่าง135องศา เรามาชมการจับดึงผมกันอีกหนึ่งครั้ง ห้ามเอนไปข้างใดข้างหนึ่ง ให้อยู่ตรงกลางของวงกลมที่เราแบ่งผมเอาไว้ จะบิดก็ได้ ไม่บิดก็ได้ตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้ ใช้หวีซอยทำการวัด ความยาวนะครับระดับความยาวเนี่ยจะอยู่ที่8นิ้วถึง9นิ้วอย่าสั้นกว่านี้จะไม่สวย เรารวบองศาได้แล้วนะครับเราวัดไปเลยครับ จำเอาไว้ว่าต้องไม่ต่ำกว่า8 9 นิ้วเท่านั้นนะครับเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับ กรรไกรตัดออกไป ตัดให้เท่ากันให้หมดเลยนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ปล่อยลงมา ผมบริเวณตรงนี้ก็จะสั้นแล้วก็จะมีจุดทุยเกิดขึ้น นะครับจุดทุยเวลาแห้งแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ต่อไปเราจะเริ่มบริเวณตรงด้านหลังท้ายทอยที่เราเก็บแบ่งไว้เป็นล็อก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 ตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้เช่นเราจะเริ่มตั้งแต่ล็อกตรงนี้นะครับผมเกี่ยวผมตรงวงกลมที่ผมตัดเอาไว้แล้วเนี่ยมา เห็นไหมครับแล้วเอากิ๊บติดด้านบนเอาไว้จะได้ไม่เกะกะในการตัดนั่นเอง ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดของการแบ่งผมช่อนี้มาตัด คือช่อนี้เราแบ่งมาเลยครับ ปล่อยช่อนี้ลงมา อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วว่าเป็นวิธีการเรียนตัดผมสำหรับมือใหม่ จะเข้าใจง่ายและโอกาสผิดพลาดก็จะไม่มี ปล่อยลงมา พอเราปล่อยลงมาแล้วนะครับ ผมด้านบนที่เราตัดไว้ที่เกี่ยวเอามาไว้เนี่ยนี่คือเกณฑ์แล้ว เราจะดึงผมสูงเท่าไหร่สังเกตนะครับสูงเท่าไหร่90 องศา หรือ45 องศา 90 องศาหรือ45 องศา ถ้าเราเอา90 องศาเราก็ต้องเป็น90 องศาตลอดนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่เราแบ่งเอาไว้ เราจะเริ่มตัดตั้งแต่จุดนี้ออกมาหาปลายผม จับมาวัดดูให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำการตัดเห็นไหมครับเห็นเกณฑ์แล้วนะฮะ เสร็จแล้ว กรรไกรวางจุดที่เกณฑ์เลยครับจุดที่เราเอาไว้มาเป็นเกณฑ์ตรงนี้ แล้วสไลด์ออกมาหาความยาวปลายผมนอนกรรไกรเยอะๆครับนอนเยอะๆเลยนะครับ แล้วสไลด์ลูดออกมาตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้ แผ่วๆนะฮะห้ามเยอะ นะครับ ในลักษณะสั้นออกมายาวแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะครับจุดต่อมาจุดนี้ จุดนี้ ปล่อยผมลงมา เหมือนเดิมมันจะง่ายนั่นเอง เราก็ทำการปล่อยผมช่วงบนเนี่ยลงมา ทีละส่วน จะได้ง่ายในการหาไกด์ไลน์หรือเกณฑ์วัด เหมือนเดิมนะครับการดึงผม90องศา ถ้าจับกรรไกรไม่ถนัดให้จับธรรมดาแบบนี้ เรามองเห็นไกด์แล้วนะที่หล่นไป สไลด์สั้นมายาวแบบนี้เป็นการเชื่อมต่อผมเพียงเล็กน้อยแต่ความยาวยังคงอยู่ เสร็จไปอีกหนึ่งแล้วเห็นไหมครับเป็นการเชื่อมต่อผมส่วนบนที่เราตัดครั้งที่หนึ่ง เสร็จแล้ว จุดต่อมา ปล่อยผมลงมาอีก จุดนี้นะครับปล่อยผมลงมา จะทำในลักษณะเดิมจนหมดเลย นี่คือไกด์ไลน์ ทำในลักษณะเดิมจนหมด เวลาเราดึงผมให้ดึงเป็นแบบเข็มนาฬิกาเดิน นะเป็นการเชื่อมต่อผมบนและล่างนั่นเอง ตรงนี้อย่าลืมเอามาเป็นเกณฑ์วัด ดึง90องศา ตรงนี้เป็นเกณฑ์วัดนะครับ เสร็จอีกหนึ่ง เลื่อนมาแบ่งอีก เป็นวิธีการตัดผมที่ไม่ยุ่งยากมากนัก เราจะมองเห็นไกด์ไลน์นะครับ นี่คือตรงนี้ ที่เราดึงมานั่นเอง เสร็จแล้วดึง90องศา สไลด์ออกไปแบบนี้ สั้นมายาว สไลด์จากจุดนี้ออกมานะครับเนี่ยจุดนี้ที่เรามองเห็นอยู่ ออกมาหาปลายผม นอนกรรไกรเยอะๆนะครับนอนกรรไกรเยอะๆเราก็จะเห็นจุดทุยแล้ว นะฮะขึ้นนี้คือจุดทุย เท่ากับว่าตอนนี้เราซอยเสร็จหมดแล้วนะครับ รอบศีรษะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำการตัดชายล่างของฐานทรงผม เราก็แบ่งผมระดับกึ่งกลางศีรษะ ขึ้นมาด้านบน และก็แบ่งอีกครั้งหนึ่ง บริเวณจุดกึ่งกลาง ศีรษะ ลงมาที่บริเวณกลาง ต้นคอ ต่อไป ผมจะแนะนำให้ตัดฐานผมแบบง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าผมลูกค้ามีความยาวเท่ากันด้านหน้าเนี่ยเราเริ่มจากจุดนี้ได้เลยมาร์คขึ้นมาไว้ก่อน อยู่ที่ใต้คาง ประมาณ1นิ้วตามที่ ท่านชมอยู่นี้แล้วเอาปลายกรรไกรเนี่ยตัดไปนะครับ1นิ้วตัดออกไป เสร็จแล้วเราจะใช้ผมบริเวณตรงนี้เป็นเกณฑ์วัดตัดออกไปทั้งสองข้าง หวีดึงผมมาด้านหน้าตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้ ถ้าเรานับเป็นหลักองศาดึงมาตรงๆแบบนี้เรียกว่า90องศา ดึงมาแนวนี้เรียกว่า45องศา เราเอาตรงนี้มาเป็นเกณฑ์หรือไกด์ไลน์เราเห็นแล้วเห็นไหมฮะ นะครับเอามารวมด้วยแล้วตัดเป็นแนวตั้ง ตัดเป็นแนวตั้ง หวีมาดึงมาจับมาเห็นไหมครับเราเห็น guideline แล้ว นิ้วมือที่ตัดเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยตัดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ สไลด์ก็ดี <coughs> เลื่อนมือมาอีก นิ้วมือเราเนี่ยให้อยู่เป็นแนวตั้งเลยนะครับตัดธรรมดาก็ได้มันง่ายนั่นเอง สำหรับมือใหม่ตัดธรรมดาตรงๆเสร็จแล้วเราก็หวีผมที่เหลือด้านหลังทั้งหมดมาเลยเอาหวีซอยเนี่ยกวาดผมมา45องศาแนบแก้ม มีก็ตัดไม่มีก็ไม่ต้องตัด อย่าลืมแนวดึงผมนั้น45องศาเหมือนเดิมทุกครั้ง แนวตั้ง45องศาทุกครั้ง จะได้ง่ายขึ้น สุดท้ายของด้านนี้นะครับ หวีดึงผม45องศาเหมือนเดิม45องศาตัดแนวตั้ง พอเสร็จแล้วก็มาทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน จากจุดด้านบนลงมากลางใบหู แล้วแยกผมออกมาหน้าหลัง นี่คือจุดกึ่งกลาง หวีผมมาด้านหน้า45องศาเหมือนเดิมเอาผมตรงกลางหน้าผากมาเป็นเกณฑ์วัด แล้วตัดออกเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม เห็นไหมครับเกณฑ์หรือไกด์ไลน์ จับผมมาอีก 45 องศา แนวตัด ตั้ง 0 องศาเหมือนเดิม ตัดแบบธรรมดาแต่ถ้าตัดเป็นแบบสไลด์ได้ ผมจะออกมาหวานมากบริเวณปลายผม บริเวณปลายผมจะหวาน แนวตั้งเหมือนเดิม ผมขอแนะนำ ผู้ช่วยช่าง มาทำการเป่าไดร์ผม ช่างชื่ออะไรเอ่ย
พัชชาค่ะ
ชื่อพัชชานะครับเดี๋ยวจะมาเป็นผู้ช่วยผมในการเป่าไดร์ผม การที่เราจะไดร์ผมเราก็ต้องเตรียมอะไรบ้าง 1. ไดร์เป่าผม 2. หวีหาง แปรงเปียกเพื่อเอามาตักไดนำก่อน แปรงกลมชนิดต่างๆขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลาง ก่อนทำการเป่าผมเราก็จะทำการแบ่งผมก่อนเพื่อช่วยให้เราไดผมได้ง่ายสะดวกนั่นเอง เดี๋ยวจะให้ คุณพัชชาเนี่ยได้ทำการแบ่งนะครับแล้วก็จะได้ติดตามชมกัน เป็นนั้นว่าตอนนี้เราแบ่งผมเสร็จแล้ว3ส่วนด้วยกัน เราก็จะทำการไดผมด้วยแปรงเปียกกัน ตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้สังเกตการจับแปรงเปียกนะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วนาง นิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยจะเกี่ยว ด้ามแปรงเอาไว้ส่วนนิ้วที่จะทำการคอนโทรลหวีเนี่ย ก็คือนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางตักแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ คุณไปหาที่ไหนได้ไปเสียเงินเรียนโรงเรียนมองเทพจะไป กว่าจะเป็นน่ะกี่แสนอย่างที่พี่หลุยไปเรียนเรียนไม่จบเห็นไหม หมดเงินไปเท่าไหร่ลูกเห็นป่ะ และเมื่อเราไดเสร็จแล้วเรามาตรวจความเรียบร้อยอีกหนึ่งครั้ง เรามาดูทรงผมด้านหลังจุดเด่นคืออยู่บริเวณจุดทุยตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปไดซ้ำให้โป่งทุยขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะทำการตรวจเช็ค ครั้งสุดท้าย ให้ทรงผมออกมาสมบูรณ์แบบนั่นเองเห็นไหมฮะถ้าเกิดไม่สั้นเกินจะทุยสวย ต่อไปเรามาทำการตรวจเช็คฐานของทรงผมกันก่อน ครับเนื่องจากว่าผมนางแบบเนี่ยเป็นผมสีเข้มสีดำนะครับผมเลยทำการเปลี่ยนผ้าคลุมซอยเป็นสีขาวเพื่อให้เห็นเส้นผมที่ชัดเจนหรือเห็นแนวตัดผมด้านหลังเนี่ย ชัดเจนขึ้นผลจากการที่เราแบ่งตรงกลางด้านหลังแล้วดึงผมไปด้านหน้าดึงผมไปด้านหน้าเมื่อเราหวีลงมาเป็นแนวดิ่ง0 องศาอย่างนี้เรียกว่าแนวดิ่ง0 องศา ผลลัพธ์ที่ได้จากการดึงไปตัดแบบนั้นแล้วก็จะเกิดเป็นแบบตัว V หรือตัว U นั่นเอง หวีลงมาเป็นแนวดิ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้ง ด้วยการใช้กรรไกร มาเล็มๆออกไป หรือจะใช้ปลายกรรไกรจิกทีละนิดอย่างนี้ก็ได้ผมก็จะพิ้วสวยขึ้นไปอีก ถ้าเราดึงองศาตามที่ผมได้แนะนำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้คือด้านหลังจะเป็นตัว V โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้นิ้วมือจับผมเลยใช้ปลายกรรไกรเนี่ยแต่งไปเลย เราก็ดูว่าเท่ากันดีหรือไม่ หวีผมทั้งหมดมาเลยนะครับ แล้วใช้หวีซอยเนี่ยนะครับ จับผมขึ้นมา ใช้หวีซอยจับผมขึ้นมา เสร็จแล้วเอาปลายกรรไกรเนี่ย แซกปลายผมหรือว่าตัดแบบ deep cutting อีกข้างหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกัน ใช้หวีซอยช้อน กรรไกรกับหวีซอยช้อนผมเข้าไปในหวี ตามภาพที่เห็นอยู่นี้แล้วใช้ปลายกรรไกรเนี่ยเจาะเข้าไป1นิ้วครึ่งนิ้ว1นิ้วครึ่งนิ้ว ต้องตรงๆนะครับ ผมก็จะเริ่มบางขึ้นมาแล้ว เท่ากับว่าเราตรวจฐานของทรงผมเนี่ยเสร็จแล้ว ถ้าหากว่าเราต้องการให้ผมมีความผิวมากกว่านี้ เราใช้วิธีการตัด slicing cut หรือการสไลด์ผมแบบนี้ เหลือปลายผมไว้ประมาณ2นิ้วและใช้ปลายกรรไกรเหลาออก เป็นการเพิ่มความบางให้กับบริเวณส่วนปลายผมอีกหนึ่งวิธีแทนการใช้ กรรไกรฟันหรือมีดโกนหรือกรรไกรซอยที่เขาเรียกกัน นะฮะเราทำแบบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว กลมขนาดใหญ่ มาทำการม้วนเข้าไปในแปรงมาทำการหวีม้วนเข้าไปในแปรง ม้วนตามภาพที่ทำให้ชมอยู่นี้นะครับม้วนเข้าไปบังคับผมให้เข้าไปในแปรงให้หมด แล้วนำไดร์มาทำการเป่า นะผมก็จะเริ่มมีความพองเกิดขึ้นแล้ว ผมก็จะเริ่มมีความทุยความพองเกิดขึ้นแล้ว เรามาดูผมด้านข้างกันเราก็จับผมมา เห็นไหมฮะก็จะเป็นแบบยาวระดับ คาง นะฮะก็จะเป็นระดับคาง
รักษาสุขภาพผมด้วยนะ